อันนี้ก็หมักไว้ก่อนนะครับหมักไว้ทอด เราใช้สูตรนี้นะครับไว้ ทอดกินแล้วก็ ก็หมัก ส่งให้ลูกค้านะครับหมักทอดให้ลูกค้าก็จะใช้สูตรนี้นะครับ
ไปเลยต้นหอมอ่ะไม่เอาดิ ยาง
ครับวันนี้นะครับสูตรหมูแดดเดียวนะครับ นี่ นะครับตอนนี้แม่ก็ตากแดดไว้เนาะอันนี้ไว้ทำกินนะครับ เดี๋ยวถ้าท่านใด สนใจเดี๋ยวลองไปชิมดูก่อนนะครับ นี่ครับ อันนี้ลองชิมดูก่อนแล้วก็ อีกผลิตภัณฑ์หนึ่งนะครับที่ ทำ นอกจากทำที่ร้านแล้วนะครับหมูแดดเดียว นะครับของช่องลุงพงษ์พากิน Channel นะครับ แล้วก็ยัง จำหน่ายนะครับของครัวแม่ยงนะครับติดต่อได้เลยนะครับศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ สามหรือติดต่อที่ช่องลุงพงษ์พากิน Channel ได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองไปชิมดูครับท่านผู้ชม รสชาติเป็นยังไงก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ นี่ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูนะครับ แดดดีครับเนี่ยสองแดดน่าจะได้ละ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ หอมมากครับ เดี๋ยวใครอยากได้สูตรนะครับดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ นี่ก็มีจำหน่ายนะครับที่ร้านครัวแม่ยงนะครับหรือว่าติดต่อทาง ลุงพงษ์พากิน Channel นะครับ อันนี้ทำกินด้วยนะครับ ทำขายแล้วก็ แล้วก็ ทำอาหาร ส่งด้วยนะครับทั้ง โต๊ะจีนนะครับโต๊ะไทยนะครับในโซน ลพบุรีนะครับบ้านหมี่ครับยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ ฝากด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ สนใจอาหารแบบไหนคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างครับ สวัสดีครับ